มา วันนี้กูพร้อมที่จะมาลุยตัวเกมอันนี้เลยเว้ย เป็นตัวเกมทายาทของ Error 422 อันนี้เป็น Error 437 ซึ่งน่าจะเป็นภาคต่อจาก Error 422 เหมือนกันเป๊ะเลยความมั่วเนี่ย โอ้โหโอ้มั่วเลย นี่อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่แหละ สมกับ Error จริงๆ เละไปหมดเลย Jesus Christ โอ้ มีเลือดด้วย ใครเป็นเมนวะเนี่ย เนี่ยตัดไม้ก่อนก็ได้วะ สภาพนี้แม่งแบบดูไม่ออกเลยว่ากูเล่นอะไรอยู่เนี่ย ไอ้นี่มันเละเทะกว่า Error 422 หลายเท่าเลยเนี่ย มากๆเลย โอ้โห ต้องวางทีละบล็อกด้วย โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆกูเฮ้ยเหี้ยอะไรวะไอสัตว์ เมื่อกี้กูเห็นบล็อกอะไรอ่ะ อันนี้กูขอบอกไว้ก่อนนะไอพวกที่สลัดดูใน TikTok ถ้ามึงอยากจะดาวน์โหลดตัวเกมมาให้ไปดาวน์โหลดใน YouTube กูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ซึ่งกูทิ้งลิงก์ไว้ใน TikTok ไม่ได้ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่ โอ้เหี้ยตกใจหมดเย็ดเข้อะไรวะน่ะ ตกที่สูงหมุนติ้วไป360องศาเลยไอสัตว์ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ กูว่ามันต้องมีอะไรดีๆแถวนี้แน่เลยวะตอนนี้กูไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเกมมันมีเสียงป่ะนะ เพราะกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนเนี้ยที่ตั้งค่าแม่งดูมันเล่นกับกูเนี่ยตั้งค่าเนี่ยไอสัตว์ อ่ะมันคือบล็อกอะไรอะบล็อก error เหรอมีอันนี้ด้วยเลือดกูขโมยเลือดได้ด้วยตัวเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยเนี่ยเละขนาดเนี้ยไอ้มัวขนาดเนี้ยชิบหายไม่น่าสนใจได้ไงวะเนี่ย อะเชี่ยอะไรอะฮัลโหลเฮียสวัสดีเหรอโอเคสวัสดีโอเคสวัสดีเฮ้ยอ้าว ไอ้เหี้ยตัวเกมค้างไปละเอาเฮ้ยแล้วกูจะถ่ายคลิปต่อยังไงเนี่ยเฮ้ยถ้ามึงเล่นกับกูอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้สัตว์อ่ะแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยกูค้างไปเลยนี่มาเนี่ยเออดีจริงๆกูอยากจะบอกว่าไอ้ที่กูถ่ายไปแกแม่งเล่นกูหลุดไปเลยหลุดไม่พอนะแม่งทำกูค้างด้วยมันยังค้างกับเครื่องกูอยู่เลยเนี่ยกูมาเปิดอันที่2แทนเนี่ยแล้วกูต้องมาสร้างโลกใหม่เนี่ยนะมันสนุกไหมเนี่ยฮะเราก็มาจนภัยที่เดิมถ้ามันทำกูหลุดอีกกูจะลบแม่งทิ้งละสมแล้วที่เป็นตัวเกม error แม่งทำให้คอมกู error ไปด้วยเลยกูขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าจะโหลดเวอร์ชันนี้คือมึงต้องแน่ใจว่ามึงจะโหลดเพราะว่าตัวเกมนี้มันเสี่ยงมากๆที่จะเล่นแล้วถามว่ากูโหลดมาทำไมเหรอไม่รู้กูอยากถ่ายแค่นั้นเองตัวเกมมันน่าสนใจดีซึ่งตอนเนี้ยมันจะเริ่มไม่น่าสนใจแล้วถ้ามันทำคอมกูระเบิดขึ้นมาเนี่ยทำไงเนี่ยไอ้เหี้ยถึงแม้จะเป็นตัวเกมที่เป็นทายาท Error 422 แต่คุณมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่มาเล่นคอมพิวเตอร์กูอย่างนี้อีสัตว์ Error 437 มึงมีข้อหาติดคุก 3,000 ล้านปีและมึงก็ไม่มีโทษจำคุกตลอดชีวิตด้วยถือว่ามึงโชคดีฝ่ายผิดแม่งไม่ใช่มันด้วยซ้ำฝ่ายผิดนี่กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยแม่งโหลดมาเนี่ยคือขนาดคอมมันยังเล่นกูหนักขนาดเนี้ยกูก็เป็นสงสัยเลยถ้าแม่งโหลดในโทรศัพท์ได้มันจะพังขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยกูเจอไอ้ต้อยสิ่งมีชีวิตตัวเดียวบนโลกที่ยังมีชีวิตอยู่บอกกูทีว่ามึงปกติเชี่ยปกติทุกประการถ้าเดินไปสักพักแล้วแม่งขึ้นคำว่าฮัลโหลอีกทีนี่กูต่อยไม่ได้ต่อยมานะต่อยคอมกูเนี่ยความน่าสนใจน่าจะอยู่ที่เกาะหิมะนั่นกูว่ากูต้องขึ้นไปบนนั้นนะเพื่อจะเจออะไรดีๆถ้ากูไม่เจอตัวสตีนอะไรมาดักเกิดกูก่อนตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวจริงคือมันจะเล่นกับคอมกูจนคอมกูเน่าเนี่ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะติดไฟได้ไงเนี่ย เป็นไปไม่ได้กูอยู่ที่ดินแดนหิมะมันเลยทำให้กูติดไฟไม่ได้แหมมันช่างเย็นชุ่มฉ่ำจริงเลยถึงตอนนี้ในชีวิตจริงกูจะนั่งแฉะไปทั้งตัวแล้วก็เหอะไม่ไหวเลยร้อนชิบหายเฮ้ยวัวเจอสิ่งมีชีวิตเพิ่มเติมแล้วโอ้ my god อ้าวเออว่ะจะว่าไปเกือบลืมไปเลยขึ้น fan art ขึ้น fan art สงกรานต์นี่ไงใช่อะเป็นไง fan art สงกรานต์ไม่ได้ขึ้น fan art มานานมากๆแล้วเดี๋ยวค่อยพูดคลิปหน้าแล้วกันว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขึ้น fan art เลยไม่ใช่เดี๋ยวนี้นานแล้วแหละไอ้เหี้ยไม่ได้ขึ้นมาเป็นเดือนเลยแหละ fan art เด็ดๆจากทางบ้านหวังว่า YouTube ไม่ก็ TikTok มันจะแยกออกนะระหว่าง fan art กับ ไอสัตว์แม่งอยู่ๆแม่งก็ชอบให้กูติดเหลืองแม่งก็แบนคลิปกูทิ้งเลยไม่รู้เป็นเหี้ยเขาแม่งนักหนาตรงนี้มีถ่านอยู่ด้วยเว้ยแถมมีบล็อก error เต็มไปหมดเลยไม่สน don't care กูจะเดินตามหาความตื่นเต้นที่แท้จริงความตื่นเต้น is real ต่อยอดมาจาก error 422นี่หว่าไอ้เชี่ยกระบองเพชรลอยฟ้าเนี่ย Cactus in Skypia เออแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ากูหิวเนี่ยอ้าวแล้วกูเดี๋ยว กูแปะอะไรไปอะทำไมมันกลายเป็นไฟวะไอ้เหี้ยเล่นกูแล้วเหรอแล้วเลเวลกูกลายเป็น0คูณ1คืออะไรเนี่ยชิบหายแล้วตัว Windows Security แม่งทำงานไอ้แสดงว่าไอ้เหี้ยตัวเกมส้นตีนนี่เล่นกับคอมพิวเตอร์กูจริงๆเอาจริงถ้ามึงจะเล่นตัวเกมนี่มึงควรจะเปิดไว้ตลอดเวลานะซึ่งแม่งอันตรายมากกูยังไม่เจอสิ่งแปลกปลอมเลยนะตอนเนี้ยยกเว้นตอนกูตกจากที่สูงแล้วเล่นกับหน้าจอ360องศากูเนี่ยกับเมื่อกี้กูวางบล็อกเชี่ยอะไรไปกลายเป็นไฟเฉยเลยถ้ากูวางรัวๆมัน เปลี่ยนจริงด้วยเว้ยนี่คือความน่าตื่นเต้นเหรอวะเนี่ยถ้ากูขุดบล็อกอื่นแล้วเอาบล็อกอื่นไปวางอีกวะว้าวเหี้ยไอสัตว์หน้าหมุนติ้วเลยสัตว์ ทุกๆการบาดเจ็บหน้าจอกูจะหมุนสินะเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยเหี้ยตัวกูวิ่งไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะไอสัตว์สตีฟเวอร์ชันนี้เป็นสตีฟเวอร์ชันที่วิ่งไม่ได้เหรอวะเนี่ยโคตรเซ็งรู้ว่ามันเสียเวลามากเลยเนี่ยสตีฟเอ้ยเฮ้ยนั่นมันเกาะป่ากูจะไปยังไงวะในเมื่อมันมีแต่ลาวาเนี่ยน้ำแดงแซ่บๆถ้ากูสร้างเรือแล้วพายไปมันจะได้ปะวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเรือกูไปได้จริงด้วยโอ้แม่งเอากูหนักมากไอสัตว์โอเคมารอบ3ไอเชี่ยสมแล้วที่เป็นตัวเกมท้ายาทของ Error 422ไอเชี่ยตอนนี้แม่งมั่วชิบหายเลยเกมก็มั่วคอมกูก็มั่วตอนนี้กูก็มั่วไอเชี่ยมั่วหมดเลยตอนนี้กูไม่ไหวแล้วไอเชี่ยตัวเกมใช่ไหมนี่กูตั้งชื่อเลยตัวเกมขยะกูเกิดที่ไหนกูเนี่ยไหนลอง game mode ดิ ไม่ได้เชี่ยกูถามจริงเถอะตัวเกมมันจะไม่มีอย่างอื่นนอกจากเล่นกับคอมพิวเตอร์กูอย่างเมามันแล้วก็เจอแต่พวก error โคตรพ่อโคตรแม่ error อะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยเหรอวะเนี่ยนี่มันอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยกูนึกว่าอยู่ประเทศไทยสัตว์เอ้ยโอ้ยเหี้ยแหลกหนาวเนี่ยโอ้ยเนาะโอ้โหหมุนติ้วโอ้ my god ดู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 มันทำไอสัตว์ดูมันทำเฮ้ยเกาะธรรมชาติน้ำกูเจอน้ำแล้วหลังจากที่เดินทางมานานน้ำไอ้เหี้ยกระโดดไปไม่ถึงแรงกูไม่มีไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วโอ้ my god กูต้องออกเกมอีกแล้วใช่ไหมสุดยอดจริงๆกูตายแม่งเลยละกันงั้นเรามาลองเล่น game mode กันดูดีกว่าเพื่อจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างเอาล่ะถ้ากูสร้างเป็นเท่านี้กูจะเป็นโหมดอ้าวเฮ้ย เชี่ยมันล็อกไว้ ความ error is real เล่นกับคอมกูหนักมากไอ้เชี่ยมั่วเลยมั่วชิบหายเลยตอนเนี้ยไอ้สัตว์เอ้ยตอนเนี้ยมันไม่มีความน่ากลัวอีกแล้วเว้ยมีแต่ความน่าหงุดหงิดมาเล่นกับจอกูไม่พอเล่นคอมพิวเตอร์กูไม่พอเล่นกูอีกไอ้เหี้ยเล่นหมดทุกอย่างเลยชิบหายดูสิที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้สิดูความสวยงามที่เละเทะขนาดนี้สินี่แหละที่เขาถึงเรียกว่าศิลปะแม่งเอ้ย โอ้โหตกจากที่สูงแม่ง รับ damage แบบเต็มแรงไม่รับ damage ตกชิ้นที่สูงจากน้ำด้วยโอ้ โห เหี้ยตัวเกมส้นตีนอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าโหลดเลยดีกว่าแม่งไม่มีส้นตีนอะไรนอกจากที่จะปั่นประสาทมึงไม่พอแล้วก็จะเล่นกับคอมพิวเตอร์กูอย่างเมามันและที่แย่กว่านั้นก็คือกูไม่มี skin แล้วกูก็เป็นสตีฟเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่จะโดนบูลลี่ทุกตัวเกมไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรเหมือนกัน เฮ้ยเหี้ยอะไรวางบล็อกดินแล้วที่ได้ที่ craft เลยเหรอโอ้ยอะไรวะเนี่ยปวดหัวชิบหายเลยสัตว์ทุกๆการโดน damage มึงจะต้องหมุน360องศาอย่างนี้ตลอดเลยหรือไงวะกูพยายามปกป้องมึงสุดชีวิตแล้วเว้ยสตีฟแต่ทุกอย่างมันไม่ได้มาเล่นที่มึงเลยเว้ยมันเล่นที่กูคนเดียวเลยเนี่ยตอนนี้ไอ้สัตว์ไอ้แก้แค้นที่แท้จริงเหรอเนี่ยโอ้ยตัวเกมหลักแม่งเป็นอย่างนี้จริงๆนะกูไม่เข้าป่าแน่ๆกูมองไม่เห็นหาอะไรเลยเนี่ยกูจะต้องรอไปจากที่นี่กูว่ากูก็เดินมาสักพักแล้วนะยังไม่เจออะไรอีกเหรอวะเนี่ย โอ้โหมึงเล่นกูอีกแล้วไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งมาเล่นกับกูตอนนี้ดิสัตว์เอ้ากูแตกอีเหี้ยโอ้ช่างแม่งกูไม่เล่นแม่งแล้ว